สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่จังหวัดอุบลนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับงวดในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ คุณตาเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ คุณตาจะฝันแบบใดนะครับ ก็ให้ไปตีความฝันกับคุณตาน้ำกันด้วยครับเด้อ เดี๋ยวไปตีความฝัน กับคุณตาเลี้ยงวัวด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เพิ่นอาจจะได้แนวทางเป็นโตนะครับ
หันบ่ยากดอก
วันนี้ก็
โอ้ยใส่เขาบ่ฮู้ดอก
ทีมงานมากันหลายท่านนะครับ
เขาบ่ฮู้ดอก
สตาร์ด้าชาแนลเกตังคนพุทธไทยนะครับบาวแอมนะครับ
ครับผม
แต่ก็
สวัสดีครับ
ทองมีสามดาวนะครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
ตาเลี้ยงวัว
ครับ
ต้อนรับสู่
เดี๋ยวมาติดตามนะครับ แนวทางของคุณตาเลี้ยงวัวนะครับพอคุณตาโดนนะ ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยบ่
ครับ สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ คุณตา คือเฮียนครับแต่เป็นแนวใดก่อนครับ
โอ้ยนอนอยู่ซื่อๆเนาะรถ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันผีนั่นบ่มันมาแย่งเขาอยู่ในมือไปกินก็ยังว่า
ครับ
กดว่า
มันยังค่ามือเลยบ่ครับ
เยี่ยงข้ามือเลยตากินเข่าอยู่นั่นนะ
ครับ
บัดเทื่อนี่กินก็ไปกินอยู่ซีมอมอนั่นนะอยู่แก่เฮือนข้างๆนั่นนะอยู่ทั้งเฮือนทั้งบ้านพุ่นละ
ทั้งบ้าน
เออทั้งนอกซ่าน
ครับ
บัดเทื่อนี่ พ่อใหญ่ก็กินไปกินไปหลูดมือปักลงว่าซั่นซะ
ค่ะ
มันมาปัดในมือเลยบ่ครับ
ก็บ่เซิงว่าปัดบัดเทื่อนี่มันตกลงอีกพ่อใหญ่ก็เลยเก็บขึ้นมากินอีก
ครับ
กินนี่ มือยาวๆมันมาขวกเลยนะ
โอ้
ห้วยผีตัวนี่พ่อใหญ่ว่า ขามันก็น่าพ่อใหญ่ได้ว่าในความฝันล่ะว่า
ครับ
สิขาผี
สิขาผี
โอ้
ขามันก็น่าว่าสั่นสูนขึ้นนะ
พี่หยาดเนาะ
ครับ
บัดเทื่อนี่ มันก็แล่นออกไปเนาะ
ครับ
บ้านพ่อใหญ่นั่นอยู่ใกล้ๆต้นไม้มันแล่นขึ้นทั้งต้นไม้เลย
ครับ
ผีนั่น แล่นพ่อใหญ่ก็ ยางสติ๊กยิงกดว่า ตกตุ่มลงมาบาดนี้ แล่นไปเลยพ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ย่ำนะ
ครับ
แนมขึ้นต้นไม้นี่มัน ขึ้นไปจังได๋คือขึ้นได้พ่อใหญ่ว่า เห็นเลขแดงจึงคืนอยู่เทิงต้นไม้หัว
แดงจึงครึ่งเลย
เออแดงจึงคืนเนี่ยมันให้โชคกูตัวนี่ว่า
จะไปเขียนไว้ในหันที่เนาะครับ
บ่จักแต่ว่าเห็นเลขแดงจึงคืนนี่28กับ35มันติดอยู่ต้นไม้
เลขแดงจึงคืนอยู่ต้นไม้บ่พ่อ
แม่น แดงจึงคืนทั้งสองตัวเลย ยำมันไปมันแล่นไปขึ้นต้นไม้นะ พ่อใหญ่ก็เลยเอาหนังสติ๊กยิง ยิงตัวอุ๊บลงมาแล่นไปเลย
นี่ยังตกพ่อ
ผีนั่น
โอ้คือยิงแม่นแท้อีพ่อคือยิงแม่น
ตกอุ๊บลงแล่นเลยพ่อใหญ่ก็เลยบ่ยำ
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เลยแนมขึ้นต้นไม้นะ
เห็นเลขอยู่ปะเนี่ย
ไปเห็นเด็ก28กับ35
ชัดอยู่บ่พ่อ
อุ้ยกษัตริย์เนาะพ่อใหญ่ว่าคือคัก มันให้โชคกูตัวนี่ว่า คันแนวนี้ก็ แม่นแนวมันน่ะเด้พ่อใหญ่ว่า
ค่ะ
ก็เลย บักคับบักค่ายไปก็เลยหูเมื่อขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นจังซี่ล่ะเว้าอย่าง
มือมันมากวักข้ามือเลยบ่ครับนี่
ที่แรกนั้นมันบ่ได้กวกแล้วเขาดูดมือลง
ครับ
ตกอับลงว่าซั่นตกโปกลง
ที่แรกนั่นตานั่นกินข้าวอยู่
แม่นกินข้าวอยู่เอาใส่ปากบัดเทื่อนี่ก็เลย ปั่นไปจ้ำถ้วยนะ
ครับ
มันเอามือมาปัดเด้อ
โอ้
โอ้ยมันจังไดนี่ ทั้งตาว่า
ครับ
แนมเบิ่งรถห้วยผีตัวนี้ว่า
โอ้
โอ้พ่อใหญ่ก็กล้าเลยขามันก็น่าเลยว่ามันสิว่า ญาติอยู่ญาติกินอยู่ลุกใส่กันโดดแล่นออกจากตารางเฮือนเลยนะ
อีพ่อกำลังหิวเขาวแม่นบ่
แม่น
เห็นหน้าเห็นตาบ่ล่ะครับ
บ่เห็นแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
เป็นทรงผมยาวๆคนกำๆ
ดำๆบ่ครับหรือจั่ง โอ้ครับ
แต่ว่าก็บ่ใหญ่ดอกคนสีเตี้ยๆว่าซั่นซะพ่อใหญ่ก็ไหลหนังสติ๊กก็ยำเลย
ครับ โอ้
ยิงเลย
มัน ยิงได้ขลาดขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้พ่อใหญ่ก็ยืดสังสติ๊กใส่ตกอุบลงมาเลยนะ
ยิงสติ๊กเล็งใส่เลยบ่พ่อ โอ้ตก
บ่แม่นกับกรอบเนาะเจ้
ป้าดิพ่อคือยิงแม่นแท้พี่น้อง
ครับ <laughs> ครับ
ก็จังว่าที่ว่าอ้อ
เลขอยู่สูงบ่
เนาะเลขสูงครับ
แสดงว่าเด็กบน
ค่ะ
ครับ
เลขข้างเทิงเนาะพ่อเนาะ
มีสองหางเด้
พ่อใหญ่ก็บ่จักคือกันจักแต่ว่ามันให้เลขก็เด้นี่ว่า
แต่ว่ามันขึ้นบนลงล่างพร้อมได้ล่ะ
ครับ
มันก็มีสองตัวเนาะ
มันหลุดลงมาอยู่
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นไปบนเห็นบนคุณตายิ่งหนังสติ๊กมันก็ตกลงมา
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่นี่ว่าโอ้ฝันแปลกๆว่านี่บ่เคยฝันจักเทื่อไร
บ่เคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
บ่
เขารุดข้ามือนี่บ่เคยเลย
เคยเลยตัวนี้ว่าพ่อใหญ่ก็ว่า มันเป็นโชค ของกูละตัวนี่คือว่านะ
ยิงกระถือความ
ก็เลยโทรหาบ่าวแอมนะ
ครับ
บ่าวแอมเอ้ยได้เลขดีแล้วเด้นี่ว่า บ่าวแอมก็เลยมาก็เลย ไปพ้อกับหมู่เจ้านี่บ่จักแล้วก็เลยมานำกันก็ถือว่าโชค
ครับ
พอดีได้ตอน FC ทาง
ก็เลยนี่ว่า
ครับ
เจตังนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พอดีเจ้เพิ่นมาธุระครับ
แม่น
ค่ะ
ผมเพิ่นก็ได้ลงมาหาพร้อมพอดีเลย
บ่ ก็เลย
มาเอาตัวเลขทางไฟหมุนไปบอก FC ทั้ง
ตานี่คิดเห็นบ่าวแอม
ค่ะ
ก็เลยโทรบอกเพิ่นโอ้ยฝันคักจะได้บ่าวแอมเลยมาเอาเลขเด้อก็เลยว่านะ
ค่ะพ่อ
ก็จังว่าเห็นไทหมู่เจ้ามานี่ก็ถือว่าสิโชคนำกันบ่จักเนาะ
ครับ มีโชคไปฝาก FC เนาะครับเจตังเนาะครับพี่บุญธรรม
สาธุเด้อคุณ
ครับผม
ครับ
ตาเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทีมงานบ่าวแอมพ่อเทืองนะคะ
ครับ
ที่เอิ้นมาเอาโชคลาภนำฝาก FC นะคะ ในงวดวันที่16เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่น
16กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องพศ2568 นะคะ ตัวเลขอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ
อันเป็นจังไดครับอันผีเจ้าที่ที่อยู่ฝั่งห้องนั่นมาบอกบ่ครับ
มิดเลยบ่
งวดต้องหันบอก50ได้หางเดียว
เอา
ออก 51ผิดแต้ม
มาเลยนะ
อืม
หนึ่งเนาะครับพอเรื่อง
ใกล้เคียงเนาะ
มันสิว่าผิดก็บ่แม่นได้เว้า
แม่นบ่ครับทองมีนี่สามดาว
ค่ะ
นำผีนำสางบางครั้งเพิ่นก็บอกบ่ได้ตรง
ครับ
แบบ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
แม่นบอกอาจเพิ่นจะออกเฉียดๆนั่นล่ะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเพิ่นให้มาไอ้
เพิ่นบ่ได้บอกตรงๆแม่นต้องขึ้นต้องลงพร้อม
หางเดียวเขาต้องขึ้นกับลงเนาะ
อันพ่อใหญ่เที่ยงผีตัวนี้เดี๋ยวมันสิแน่นอนครับ
แล้วก็
แม่นบ่คุณ
ฮะ
ผีตัวขึ้นต้นไม้นี่
ตา
ตัวนี้บ่พ่อ
ที่ ตัวเลขมันก็ตัวแดงจึงคืนอยู่
ค่ะ
ห่วยจังว่ามันก็สิให้โชคกูคักแท้นี่ว่า
ที่แรกใจหายบ่
ห่วยนำฆ่ากันน่ะเนาะนำกระทุนยิงว่าซะ
จนได้ยิ่งตกลงมาเลยสิค่ะ
แม่นหนังสติ๊กยิงเลย
อ้าว
ตกลงมาจากต้นไม้ มันก็ลุกแล่นไป
ค่ะ
พ่อใหญ่บ่ได้ยำดอก
ค่ะ
แนมเบิ่งต้นไม้บนมันตกลงนั่นเห็นเด็กแดงจึงคืน
ค่ะ
สิบ่มีพี่มีน้องบ่เนาะบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินบ่เนาะจัง
โอ้
ค่ะ
ว่ามาญาติจากญาติ
ครับ
จังว่าว่า
กินเนาะ
อืมเป็นหิวที่นี่
ก็บ่แน่เด้
ก็สิหิวแหล้ว
เนาะ
แต่ว่า
เพิ่นมาบอกโชคหั้นนะ
มันพอบ่บอกว่าซื้อเอาเด้อเด็กมันพอบ่ว่านะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตาก็แปลกใจอยู่ ก็จังว่ามันให้โชคคือให้พิศลานบ่แนวนี้ว่าซั่น จังว่า
ค่ะพ่อ
ด้วยก็ด้วยนำกันซุนี่แหละ
ก็เพิ่นสิให้โชคนั่นล่ะจังแล่นขึ้นต้นไม้แล้วก็ตกลงมามันก็สิไปเห็นตัวเลขอยู่เทิงต้นไม้เนาะซั่นก็สิบ่เห็นตัวเลข เนาะเจ้เนาะ
คันถามเป็นสามตัวล่ะครับมีบ่ครับงวดนี่ครับวันที่16นี่ครับคุณตาเลี้ยงวัว
โอ้ตัวนี้ก็พ่อใหญ่ก็บ่จักเนาะจักสิว่าจังไดคันเว้าไปแล้วมันก็สิ เป็นการบ่แม่นมันก็สิบ่
ย่านว่าคิดตัวบ่พ่อ
ก็บ่ว่าดอกคือหมายความว่าเฮานี่มัน
มันเห็นเท่านั้น
เห็นเท่านั้นบ่จักสิเว้าไปนะ
เอาซ้ำความฝันเอาซ้ำตา
อืม
แม่น
เห็น
ครับ
เอาซ้ำเห็นนี่ล่ะ
ในฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
เว้าไป ก็บ่ฮู้สิเว้าว่าง่ายๆจ้ะ
ครับ
มันฮู้มันเห็นก็28กับ
ค่ะ
อื
53ตัวมัน
ม
ชัดคักเนาะ
เห็น นี่ก็ ลองเบิ่งพ่อใหญ่ก็สิลองคือกันล่ะ
53หรือ 35 ครับ
ครับผม
อัน35
บ่ครับ35
3553ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ครับผม
35
ก็ให้ FC กลับไปนำ
กับ
ครับ
ก็ดี
28
ครับนำเนาะครับเนาะ
กันไว้เนาะ
3553 2882เนาะ
ครับ
สลอกในความฝันนั่นก็หลายก็ หายไปเด้อ
นั่นออกแล้วว่าซั่น <laughs> ออกแล้วมันก็อยากบอก
นั่น
เดี๋ยวว่าเที่ยงให้พี่น้องไปเบิ่งตัว
เลขคือกันเนาะ
ออกแท้
เลขนะครับผมเนาะ
ไก่ก็อยากบอกเลขเด้อครับ FC
ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ความฝันของคุณตาเลี้ยงวัวนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมตัวเลขครับไปเลย
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับผม
ของคุณตา
อ่ะให้คุณตาเป็นโชคให้ก็ได้ครับ
อ่ะโชว์โชว์ครับโชว์เลยครับ
วัวนะคะ นั
เออ่ถึงแน่นอนเลยทั้งบนทั้งล่าง
นออกแท้ๆออกแท้ๆนะคะ
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ FC ครับหน้าจอไว้ครับ
นี่แหละคุณตาเป็นว่าเห็นแดงจึงครึ่งเป็นว่า
28 กับ 35
ครับ
28กับ35นะครับ
เลขโดนใจคักขนาดเลยพี่น้องตรงกับทะเบียนรถเฮ้าตัวนี้
ครับ
35แม่พอ
โอ้ตรงกันเลย
ทะเบียนรถเจตังกับ 35เด้28ก็มีคือกัน
อืม มันสิได้โชคเลยลาภไปบอกก็ใส่
ป๊าด นั่น
มันย่ำดูเนาะ
ถืออีกแล้ว
อย่า
ไก่นี่เนาะ
โอ้
ออกแล้วออกแล้วว่าซั่น
ออกแล้วออกแล้ว
มันหมานมันหมานพี่น้องคะนะคะ ตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2568 นะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
28 กับ
มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึงครับ FC
35 นะคะย้ำเป็นเพียงแนวทาง ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อุ้ยเฮียนครับเฮียนแห้ง ผีครับร่างใหญ่สูงดำมาขอกินข้าว
คุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
เป็นผีเจ้าที่ว่าส่วนมากพอ
ขอบคุณครับ มันบ่แม่นผี
ร่างใหญ่สูงดำแย่ง
ใช่แล้วนี่
เดี๋ยวผมปิดก่อนผมไม่ได้ปิด
มันมาโดยบังเอิญกินข้าวนั่ง
ะขอเธอ
ครับ
อยู่ว่าซั่นซะ
จะบอก
ผมปิดก่อน
อืม
สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะทีมงาน
อ๋อ
กินข้าวนั่งอยู่ค่ำข้าวมันตกลง
ที่ครับ เดินทางมาตาม
ครับ
ตัวเลขจากแม่
ประเทือนนี่ก็ได้จับขึ้นมาเห็นไหมมันเอามือมาปัด
อืม
จักมันผีอีหยังบ่ฮู้
ครับ
เนี่ยเบิ่งแล้วมันห่วย ผีตัวนี้จังว่าเลยย่ำขากันนะ
<laughs> ครับ ไล่ได้บ่ครับ
ไล่เลยแล้ว มันเป็นจังซี่
ครับ ขอให้โชคดีนะพ่อเนาะความฝันของคุณพ่อนะครับ
ครับ
คุณพ่อเพิ่งให้น้อยๆแคนๆนะครับ28กับ35นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ16กุมภาพันธ์2568นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณคุณพ่อน้ำเด้อพ่อเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะพ่อเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะสรุปตัวเลขของคุณแม่จอยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แต่ FC นะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับและสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่จอยนะครับ แม่จอยก็เป็นคน มีโชค มีดวงคือกันนะครับ แนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่จอยนะครับ ที่วงกลมสี ที่วงกลมไว้นะครับ เป็นตัวหนึ่งของคุณแม่จอยด้วยครับเด้อ95 กับ 20 นะครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ 495 286 และ 789 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันๆนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สวัสดีครับ